โอเคครับ วันนี้เราจะมาสอนทำให้มือถือเรานะ เป็นแนวนอนนะครับ ทุกคน อันดับแรกนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ขอไปที่แอปอัดคลิปผมก่อน เดี๋ยวผมขออันนี้มาก่อนนะ อันดับแรกนะ เข้าไปเลยครับผม ผมใช่ไหม ให้ท่านผู้ชมนั้นเนี่ย เขียนตามนี้เลย
เอาไปไม่ได้
เนี่ยนะครับผม เขียนเลย เดี๋ยวผมเขียนให้เลย อ่ะ S E T เว้นวรรค O R I E N T A T I O O N แล้วกดเข้าไปเลยนะครับผม มาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเลื่อยลงมานะครับ ถ้าผู้ท่านผู้ชมจะเห็นนะ คำนี้นะ การหมุนหน้าจอที่ มองเห็นนะฮะ ได้เสมอ ให้ท่านผู้ชมกดติดตั้งเลยครับผม
ขนมบ้านไปที่ไหนวะเนี่ย
กดติดตั้งเลยนะครับผม รอสักครู่นะฮะ เดี๋ยวมันก็เสร็จ นะครับ เอามันเสร็จนะครับผม คลิปนี้จบนานนะฮะ
ไม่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 เอาคลิปนี้
เดี๋ยวผมขอตัดรอจนกว่ามันจะเสร็จนะ โอเคทุกคนเสร็จแล้วใช่ไหมให้ท่านผู้ชมนะ กดเปิดเลยครับผมมันกดผิด
ไม่ช่วยหมู่บ้านซี
กดเปิดแอปเลยนะฮะ
ดี ซี ท่านคนเลย
กดเปิดรอสักครู่นะครับผม และให้ท่านผู้ชมนะ เลือก อันนี้นะครับ ไม่รู้นะว่าใช่ไหม รอสักครู่ ลองเปิดนะครับผม โอเคทุกคนเห็นไหมครับผม มันจะเป็นแนวนอนให้เลยนะครับ นี่เป็นไง ทุกคน แต่แต่ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นบางแอปนะครับ ทุกคนควร นี่มันจะเห็นทุกคนจะเห็นคำนี้นะ
โอ้
เห็นคำนี้ไหมข้างล่างเนี้ยที่ผมเขียนเนี่ยเอาไหม เนี่ยตรงเนี้ยคำเนี้ยเห็นไหม ถ้าท่านผู้ชมกดไปก่อนนะ และให้ท่านผู้ชมนะย้ายย้ายที่คุณ ใช้ประจำอ่ะเอามาไว้หน้า นี้นะครับผม โอเคป่ะ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแหละ บ๊ายบาย